สวัสดีค่ะพี่มาจากทีมงานชัยวัวชนแดนใต้นะคะวันนี้เราอยู่ที่สนามชนโคทุ่งสงซิตี้ที่จะทำการชนในวันที่ 18 พฤศจิกายนนี้นะคะตัวที่เน้นที่หน้าจอนี่คือโคโนตลังข้าวลูกเพชรนครนะคะชิงเงินรางวัลกันที่ 820,000 บาทจัดเป็นคู่เอกอีกหนึ่งคู่นะคะสวัสดีค่ะน้องบ้าวค่ะพี่มาจากทีมงานชัยวัวชนแดนใต้ค่ะไม่ทราบว่าน้องบ้าวชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ จือปอนครับ
มาจากขายโคในค่ะน้อง
รูบ้านครับ
ลูกบานนะคะน้องวัวตัวนี้ก็น้องชื่ออะไรคะ
โดนลังก้าวรูเป็นหนังก้อนครับ
โคโนตลังข้าวลูกเพชรนครนะคะน้องเขาอายุกี่ปีแล้วคะ
ประมาณที่บ้าปีครับ
10 กว่าปีเขาเป็นทายาทตัวในสาบไหม
จ๋าครับรู้ว่าในกู้ครับ
กลัวในฟูงนะคะน้องก็ปั้นการชนมาแล้วกี่ครั้งคะนี่
สี่ครั้งครับ
สี่ครั้งเลยล่าสุดชนะได้มา
หนาตารับครับ
ชนะที่ถามีรัมนะคะวันนั้นชนนานไหมน้อง
35 นาทีครับ
30 กว่านาทีเสครั้งนี้มีสะดุดมั้งหรือไม่
ไม่ครับ
ไม่เคยสะดุดเลยนะคะต่างชนของเขาแบบไหนน้อง
รุ่นครับ
รุ่นนะคะวันชนใจเขาเดินเข้าต่อ
ก็ต่อครับ
มีไส้ดอนไหม
ดอนครับ
ดอนจำควานไหม
จำกว่านะ
จำควานนะคะพาเดินอยู่วันกิโลได้
ประมาณ6-7 ลูกครับ
6-7 โลเริ่มเบาเริ่มพ้นยัง
ยังครับ
นะคะที่โครอบนี้มาน้องก็ซดพร้อมสักกี่นาทีได้
เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยถ้าเขาเด็กชวนต่อเช้าได้ไหม
ต้องใจเข้าก่อนครับ
ใส่เข้าก่อนเดิมพันพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมนะคะอยากให้น้องฟ้าที่ FC ผู้ติดตามของน้องก็สักนิดนึง
คว้าดึง FC หรือเป็นนักคนมาช่วยเจียช่วยจุ่มกันครับ
ค่ะมาเป็นแรงใจแรงเชียร์นะคะขอขอบคุณสำหรับข้อมูลครั้งหน้าเยี่ยมของที่ในฟ้าสมชิกกดติดตามแรงใจให้ด้วยขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับ